วินัยนะครับ ก็พ่อนาคทุกท่านนะครับที่จะมาเข้าพิธีสู่ขวัญนะครับ ห้าโมงเย็นนะครับเวลาประมาณนี้นะครับให้มารวมตัวเฉพาะผมนะ โดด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 นะโดดโดดให้เรียบร้อย
นะครับ ตักบาตรก้อยฟ้า เหตุมาแต่เมื่อวันที่สิบสองกับเมื่อยอยู่ได้เนาะ เออได้เท่าใดมันยั่งทำใดก็เอาสำนั่นเด้อแม่เด้อผู้ยางมาบอก ว่าบอกเพิ่นทำบุญใหม่สวรรค์น้ำแน่ป่าป้าร้อยฟ้าน้ำแน่พะนะ เมื่อก็เป็นดีเงิน อืม ที่ให้มาจบอยู่สุมือสุหมู่มันก็ทุกข์คนตัวเนาะ เออตามกำลังศรัทธาโกนทัญโยโพธิสัตตัสสะ
มีข้าวราดแกงครับ
ก่อนจะตัดผม
มีอะไรคะวันนี้ดูสิ
ให้ลูกให้หลาน เออ
ว้าว
บวชเข้าไปแล้วตั้งอกตั้งใจได้ลูกหลานเด้อเป็นคนหูผู้ดี
ขอบคุณพี่น้องนะครับที่มารับบริการ
ให้พ่อให้แม่ได้เพิ่มผ้าบารมี บุญของเจ้า เออ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นอยู่ซอยใด เออให้ไปบิณฑบาต
การเพลิน
เพิ่นว่า ไปบิณฑบาตโปรดสัตว์ แต่ขันหน้าผู้ใดไปเป็นหนี้อยู่ไสก็ไปใส่ให้มันแล้วซะเด้อ
โรงทานนะครับโรงทาน
เออ
โรงทาน
ใส่หนี้ให้มันแล้วเด้อ
ข้าวราดแกง
บ่ได้บวชเด้ เออ เป็นหนี้ร้านค้าจักชุดจักขวด
ทานน้ำหวานนะ
จักหน่อยพิงมองใดก็ไปใส่หนี้เพิ่นให้มันแล้วมันทั่วซะก่อน
ครับ หวานหวานนะน้ำหวาน ยอดเลยครับ
นะครับจึงมาเข้าสู่โลกาสารพัดในมันจังแม่นบวชเพื่อกินเพื่อเล่นแนวนั่นละโมเมนของ นะ เสีย เงินทองพ่อแม่ซ้ำตอบแทนบุญว่าคุ้มค่าบวชแต่เพียง